ไปไป ไปดูยาย ไปดูยายกับตา
มันก็บ่แล้ว
โอ้ยวันนี้น่ะจะไม่แล้วแน่นอนหรอกดำนาเนี่ยนะ
มือนี้มันก็สิบ่แล้ว
ไม่ได้แล้วอะไรเลยเลย เพราะว่าจะมาถ่ายคลิปอยู่นี่แหละ
ถ่ายแล้วเป็นสะพานก็จะไป
โอ้โห
จะไปช่วยยาย
เดี๋ยวจะได้จ้างได้จ้างแม่แมนมาอีกนะมืออื่นนะเพราะว่ามันจะไม่เสร็จอะไรเลย เพราะว่ามันจะถ่ายแต่คลิปอย่างเดียวนี่
ตาชาญไม่ถ่ายหรอกตาชาญก็จะไปขนกล้าช่วย
อ้าว อ๋อตาชาญจะขนก้าลงแช่น้ำไว้ก่อน
ลง
อย่าลงนะพ่อตาชาญน่ะไม่ต้องลงน้ำนะเดี๋ยวขาไม่หายนะ
เดี๋ยวเขาจะได้
ไม่ใช่ด่าหรอกกลัวเขา เขาไอเขาเป็นห่วง เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง อ้าว ตั้งใจขนหน่อยเร็วๆ ขนหน่อยขนหน่อย เร็วๆเร็วๆพนักงานดำไม่ทันแล้วนี่เห็นไหม พนักงานดำไม่ทันแล้วนี่
พอเนาะเจ้าว่านี่บ่พ่อบ่
พ่อ พ่อว่าพ่อการเนี่ยนะมันอัน มันมัน กาเก็บน้อย นี่
บ่พอกับบ่ยังบ่เหลือหลาย
บ่พอเราก็จะยื่นให้มันพอ
เดียว
เราก็จะยื่นให้มันพอนะเพราะว่าเราขี้คร้านหลกก้า
คือว่า
<laughs> พอดูก้าแล้ว
โอ้ยนาที่ดำแล้วก็เขียวเลยนะครับข้าวก็เขียวเลยนะครับ
โอ้ มันมีเวียกมีงานยังมันยังกองน้ำกลนเมียอยู่นี่วะ
ดังเพิ่งดำได้อาทิตย์เดียวนะครับ วันนี้ดำคือดำวันพุธวันนี้ก็วันพุธ
โอ้ครบอาทิตย์พอดีป่ะพ่อ
อาทิตย์อยู่พอดีเลย
ปาดข้าวเขียวแล้วนะคะข้าวเขียวแล้วข้าวเขียวแล้ว
ข้าวก็เขียวแล้วนะครับ
อ้าว ยายสมควรจะไปไหนมาเป็นแอดมินสินี่สองช่องแล้วเดี๋ยวเขาจะไป ดำนาแล้ว
เดี๋ยวยายก็ล้างมือก่อนนะครับยายล้างมือก่อน
ยายสมควร ห่วยอันว่าแต่ดำลงกับมันลกหยาโดตัวนี่
เออ
ยายเจนานะ
อ่า
เออข้างในครั้งเลยสิใครอยู่
อืม
ต้องเฮาต้องอันนั้นเฮาต้อง อัน สูบน้ำไว้
โอ้โหกบทำไมเยอะจังเลย
โอ้ยปุ่นเด้กะอยู่เขาแบไว้อยู่คันแทนาก็มี
โอ้ยเขาเบแม่นี่แหละเบ
โอ้ยายสมควรแบเมื่อวานนี้อะวันนี้นะคะยายสมควรจะเป็นแอดมินให้ช่องยาอาชีแล้วก็ช่องน้าต่ายนะคะเพราะว่าจะลงไปดำนา
เดี๋ยวของใครนะกล้าใครนะน้าตาย
ฮะ
กล้าใครนะ
ก้ายายสมควรหลกเมื่อวานนี้
เออ
อ้าว
ก็เหลือแปลงเดียวนี่นะครับวันนี้เหลือแปลงเดียว
อ่า อ่า
แปลงเดียว
ยัง
ยังว่าจังไดนี่
เอฟซี ป้าแตนเอ้ยลงมาเด้อ
นั่นเอิ้น
เออป้าแตนยังไม่ลงเลย
เอิ้นเอิ้นลงมาเลย
<laughs>
เจ้าหน่อยเอิ้นลงมา
เออมัน
จะมากินข้าวกับปิ้งปลาดุกซื่อๆไม่ได้นะ
เดี๋ยวป้าแตนก็ลงมา
ป้าแตนน่ะมากินข้าวกับปิ้งปลาดุกซื่อๆ
ไม่ป้าแตนจะลงมาอยู่
บ่ได้นะต้องมาดำนา บ่ได้นะต้องมาดำนานะ
แต่ก็จะลงมาอยู่
เออตอนนี้น้าต่ายก็จะไป ดำนาแล้วกับย่าอาซีกับ แม่แมน
แม่แมนเพราะว่าเขาเป็นแม่ครัว
แม่แมน โอ้ ดำเก่งขนาด
น้ำเก่งมาเจ็ดวันแล้ว
แล้ว เอ่อ อะไรนะ
นะ
ดำเสร็จแล้วก็จะไปเป็นแปลงร่างเป็นนางรำนะ
เออตอนแรกก็คงจะแปลงร่างเนาะ
ตอนแรกก็เป็นร่าง
เราจะแปลงร่างตลอด
เออ
แปลงร่างตลอดสลัดขี้ตมออก เป็นนางรำ
ตมออกก็เป็นนางรำได้
มันเห็น ทำไมมันไม่เห็นชัดอ่ะ
มันก็เห็นชัดอยู่นั่นแหละดิ
โอ้ยอยากได้กล้องมาสองสองเท่านี้ยังกล้องจังเลย
<laughs> เออ ทำเร็วๆหน่อย <laughs> เออ
ทำเร็วมันก็จบเร็ว
เออโอ้โห
ค่อยสิชอดหน้าเด้อ
เออ สิบสามคนนะวันนี้ดำนาสิบสามคน
อยากให้กล้องที่สามมาถ่ายสองตา
ตาของตายาย
กล้องก็ป๊อกแป๊กๆถือกล้อง
<laughs>
ต้องคอกแป๊กๆอยู่แต่ไม่มีมันไม่มีจะทำเนาะ
เออ
มันก็ดำนาถ้าไลฟ์สดโอ้ย
เออ
ให้เขามาถ่าย
ลองดำนา
ถ่ายดำนา
เอาย่าอยากให้เขามาถ่ายด้วยเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ให้เขาถ่ายให้เราให้เขาถ่ายให้
ไปตามป้าแตนมาให้ก่อน
เออ
เรา
ป้าแตนทำอะไรอยู่เนาะเขาจะดำเสร็จก่อนแล้ว
มีคนถ่ายให้เรานี่แหละไม่ใช่เขามา มีคนหนึ่งอีกมาถ่ายอีกนะนะเอากล้องมาถ่ายอีกสอง
อืม
โอ้ยลูกเจ้านี่ลีลาเยอะแท้เขาจะดำทั่วให้แล้ว
โอ้ยขอให้มันทั่วไปเถอะ
เอาหันหันใส่ตัวเองเนี่ยเด้อหันใส่ตัวเอง
<laughs>
ไม่เป็นไรป้าแตนลงมาก็อีกคลิปหนึ่ง
เออ
เอาอีกคนละคลิปเนาะย่า
อ่า
เออเออเออ
ย่าดำวันนี้
มันก็ตีคลิปเนี่ยมัน
<laughs> เอาทั้งวันเลยเอาทั้งวันเลย ถ้าถ้าท่านผู้ชมลายตาก็บินหัวก็โทษโทษ <laughs> เออโทษยายสมควรนี่เด้
อดอดอดรับชมเนี่ยเด้อช่องน้าตายกกอกกับย่าชีกกอก
อ เออยาอาชีกกอกน้าต่ายกกอก
น้าตายกกอก
เออลำนา สามคนวันนี้สามคน จะเสร็จไหมยาอาชี
ฮะ
จะเสร็จไหมวันนี้
ต้องเจ้าเลย
ต้องเจ้า
ต้องเจ้า ต้องเจ้าต้องเล่นมือแหละ
อืม
ต้องเจ้าต้องเร่งเลย
ยาอาชีน้าต่ายกกอก แม่แมนกกอก
ตาม กดติดตามด้วยนะคะ
ได้กดติดตาม กดสับตะไคร้ใบมะกรูดให้เพิ่นน้ำในเด้อพี่น้องเลย
จองจ้องนี่เด้อ
เออสองสองสองตาซ่านพร้อม
จ้องจ้าจ้าแน่
เออส่องตาซ่านน้ำจ้า
เอฟซีเป็นลุงพลป้าแตนเนี่ยอีดูเนี่ยเด้อ
นั่นแหละ
มาดำหน้าจนจนอันมือมือแหกจน
มาดำหน้าจนหูจักภาษากบเลยเด้อพี่น้อง
จนหูจักภาษางัวแล้ว
<laughs>
งัวอยากนะแบบใดแบบใดหูจักบ่แล้ว
เออ
ตามช่องแน่จ้า เอฟซีลุงพลป้าแตน
เออ เออ ดำดำดำสุดนั่นก็มาดำอีกบานก็เป็นเครื่องไปแล้ว <laughs> กบธรรมชาตินะไม่ใช่กบปล่อย <laughs> กบธรรมชาติ
กบธรรมชาติ
เออ
เริ่มจะง่อมกบแล้วได้
<laughs>
กบก็อยากได้ กบก็อยากได้แล้วนะนี่ คลิปก็อยากได้
เออ
เอา
มันมันมันคุ้นๆแต่ได้เนาะตัวใหญ่เด้
เออมัน
พ่อปนน่ะ
มันพอดีก้น
อืม มาทางนี้ก็วิว ภูหลวงเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเอาวิวพร้อมถ่ายแต่ผู้ดำหน้าไรมันกี่ตมเหม็นกี่ตมเนาะพี่น้อง เออ ภูหลวง เนี่ยนี่วิวภูหลวงเด้อ สวยงามเด้อผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวเด้ออย่าอาซีสิพาไปเที่ยว <laughs>
มาเที่ยวมาเที่ยว
เออ มาเที่ยวเด้อ
ตัดกล้องได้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 แล้วผ่านผ่าน
มาเด้อมาเด้อ มาเที่ยว อุ้ยทิวทิวไผ่ไอ้บ้านตาหน้าตาซ่านนี่โอ้ยงามเนาะ
งาม
เออ
เย็นหูเย็นตา
สวยงามเลย ไปอยากมาเที่ยวหน้าตาซ่านก็มาเด้อมันหนังหกแน่เท่านั้นละ มีเป็ดมีไก่ มีน้ำให้โหลดเด้อพี่น้องเลย <laughs> เออ
น้ำลงไปโดนลงไปก็ได้
เออ มีน้ำให้อาบทวนโหลด อยากกินปลาก็พอได้กินอยู่ บ่ถึงขั้นว่าหลายหังหังมีอยู่พี่น้องเลยพอได้กิน คนนำนากับคนถือกล้องใครจะเหนื่อยกว่ากันมะ <laughs> โอ้โห มาอยู่ตรงนี้มันก็เห็น เห็นเขาภูเหล็กไฟเด้อ เออ เห็นหมดเลย อ่านภูเหล็กไฟ มีเขาภูเหล็กไฟด้วย เออ ถัดมาก็ มี สวนกล้วยนะแต สวนกล้วยนะแต อ่ะวิ่นหัวก็จะโทษไปเด้อโทษยายสมควรนี่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มีสวนกล้วยนะแต มีทิวไผ่ ที่นาตาซาน นาตาซาน ถัดมาอีก ถัดมาอีกก็ ก็นี่แหละ ก็เป็นเขา เขาภูผาแอกจ้า
ถึงแปดนาทีไหมยายดูเป็นไหม
โอ้ย ไม่ดูเป็นหรอก <laughs> เออ ถือให้เฉยๆ นี่เขาภู เขาไอ้ภูผาแอกก็สวยนะ ถัดมาก็ภูเขาผาแอก เขาผาแอกซึ่งเทือกยาวนะ เออ ลงมาก็เป็นวัวนะแต่ สวนยางนะฝน คอยทายไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเด้อพี่น้องอีแน่ไปเบิดเด้อ
เขาอยากดูนะแม่อยากดูวิวสวยๆ
เออเฮ้อนั่นแหละนั่นแหละ วิวสวยๆ อ้าว นี่แหละ นี่แหละ เอาตรง ภูหลวงก่อนนะ ถ้าพูดไม่ชัดนะ <laughs> ถ้าพูดไม่ชัดก็ขออภัยนะ เออยายผู้ยายเบาบ่ถือสลากกระดอเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาตาซ่านก็งามนะเด้อพี่น้องเอ้ยเขียวงามแน่แล้วล่ะ
ดำดำแล้วก็เขียวขึ้นเลยนาตาชาน่ะเพราะว่า
ใช่
มันกล้ามันสวย
อันมันกล้า กล้าสวยด้วย มีคน มานำให้ด้วย ก็รีบขึ้น มาดูเอาเด้อมาดูเอาเด้อคอยประจักเด้อ คอยสิเว้าไปเบิดมือเบิดเวนนี่เด้อ <laughs> โอ้ย ถ้าดำนา เสร็จ ยายก็จะแขนเป็นจองกองเลย
ย่านเป็น <laughs> อยากได้ภาพนี้จัง
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องยาชีก่อน ไปนะโอ้ยสิบสองนาทีแล้ว ลงก่อน ของน้าต่ายก็สิบสองจะสิบสามแล้ว
เออก็เท่าๆกันเนาะ <laughs> เออ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ